เนาะเนาะ
สงครามไหลหลังไหล
ผ่านทางบ้านโนดบ้านเบีย
พี่น้องต้อง
ต่างสูญเสียบ้านโนดบ้านเบียเสียหายไปทั่ว
จุงวัวจุงควายหนหวยมั่งเพเอาหูอุ้ม เอาลานและจูงเอาลูกถูกน้ำท่วมบ่ลง สงครามไหลหลังไหลผ่านทางพัดข้าวในนา พี่น้องต้องหลั่งน้ำตาเหลียวลงทุ่งนาน้ำท่วมล้นทุ่ง น้องวอนลงทุนลงกับแป้นน้ำท่วมจนห้องพริกเขือตายเกี้ยงหมดจงน้ำไม่ยอมลงทางทำกรรม ลงเรือลงแพ แก่ของป้าเฮือนไกลห่างแถวนี้ตกเป็นบ้านล้างน้ำท่วมหนทางจะทำอย่างไง เทวาเจ้าเอ๋ยบอกเคยสิสร้างทำกรรมปล่อย ให้ฝนตกลงน้ำน้ำปล่อย ให้น้ำมาท่วมหนองบัว สงครามไหลหลั่งไหลผ่านทางพัดอยู่แถวนี้กล้วยอ้อยต้องถูกพัดหนีเส้นเต็มที่แล้วหนอพี่น้อง ขอวอนเทวา นาคานั้นช่วยปกป้องปีนานี้อย่าให้น้ำนองอย่าให้น้ำของขึ้นอยู่สงครามอย่าให้น้ำของขึ้นอยู่สงคราม มันยังดีอยู่ได้ร้องเพลงจบอยู่เนาะ
โอ้ยอย่าให้เลยอย่าให้เลย
เอ้ย